ปัจจุบันนี้สถานีสูบน้ำได้ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ สามารถส่งน้ำให้ชาวบ้าน ได้ถึง 130 ครัวเรือน 860 ไร่นะครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้อย่าง เพียงพอและสมบูรณ์นะครับ จากนั้นก็ยังมีการร้องขอไปอีกนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีระบบส่งน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ทางจังหวัดเองก็ได้ ทางจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้เห็นความสำคัญจึงให้มีก่อสร้างในปี 68 นี้เพิ่มอีกประมาณ 700 ไร่นะครับ รวมเป็น 1,500 ไร่ครับ
แม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์ เดือนศิริรัตน์ครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมครับ ก็ จริงๆมาถึงเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะเกษียณอายุราชการของผม โครงการชลประทานนครพนมเนี่ยครับเป็นโครงการที่ผมอยากมาอยู่ เมื่อหลายปีที่แล้ว แต่ก็ได้สุดท้ายก็ได้มาอยู่จริงๆ ซึ่ง เป็นผมคิดว่าเป็นโครงการที่น่าอยู่ และก็ ทุกคนมีความรักความสามัคคีเป็นอย่างดี พอถึงได้มาอยู่จริงๆแล้วนะครับ ทุกคนมีความสุขในการทำงาน มีความรักความสามัคคีอย่างที่ภาพที่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ซึ่งผมได้มาก็ในช่วงเพียงสั้นๆนะฮะประมาณสัก 10 เดือน 11 เดือนเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็มีความสุขสำหรับในการทำงานที่นี่นะฮะ ได้รับความร่วมมือความเชื่อใจ และก็ความเป็นกันเองนะครับ มีความประทับใจของโครงการชลประทานนครพนมนะครับ ซึ่ง พวกเรา มีความตั้งใจทำงาน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็ตามนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นผลงานที่เป็นประจักษ์ไม่ว่าเรื่องการเบิกจ่ายการทำงานต่างๆ ที่ได้รับความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยระดับจังหวัด ระดับรับนายกรัฐมนตรีรับครม.เราก็ทำกันมาแล้วนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้พวกเราโครงการชลประทานนครพนมรักษาความดีของพวกเราไว้นะและก็ความตั้งใจทำงานเพื่อกรมชลประทานนะครับ ขอให้พวกเรามีความสุขในการทำงานตลอดไปครับ
บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพีระพล สร้อยคำนะครับ ตำแหน่งช่างก่อสร้างช3ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการชลประทานนครพนมนะครับ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปี 2531 อายุราชการก็ 37 ปี 10 เดือนนะครับ ผมในฐานะที่เป็นลูกชลประทานโดยกำเนิดนะครับ ตั้งแต่เรียนจบมาก็รับราชการที่ชลประทานนครพนมเลย 2524 25 ผมก็ทำงานในตำแหน่งช่างก่อสร้างชั้น 4 เป็นลูกจ้างชั่วคราว จนถึงปี 2531 ผมถึงบรรจุ เข้าเป็นลูกจ้างประจำรับราชการที่โครงการชลประทานนครพนม ไม่เคยย้ายไปไหนเลยครับ ตลอดอายุราชการของผม 37 ปี 10 เดือน ในวันนี้ ผมก็มาถึงวัยที่ต้องได้รับการพักผ่อนแล้ว อายุครบเกษียณราชการ ในวันที่ 30 กันยายน 2568 ขอขอบคุณทุกท่านพี่น้องชาวชลประทาน ที่ได้ร่วมกันทำงานฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาด้วยกัน งานหลายอย่างก็สำเร็จลงด้วยดี ประสบความสำเร็จ ทำให้ราษฎรประชาชนได้รับผลประโยชน์ ในงานชลประทานของเราเต็มที่ ภาพแห่งความทรงจำนี้ ผมจะไม่เคยลืมเลือนเลยในตลอดชีวิตของผม ผมขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนม หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเพื่อนร่วมงานที่รักทุกท่าน ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในการทำงาน บำรุงรักษากรมชลประทานของเราตลอดไปนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธนิดา หิรัญเดชบดี พนักงานธุรการส3ฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานค่ะ ดิฉันบรรจุเข้ารับราชการปีพ.ศ. 2533 ที่โครงการชลประทานลำปาวค่ะ และก็ได้ย้ายมาอุบล และย้ายจากอุบลไปที่กรมชลประทานสามเสนค่ะ ฝ่ายบริหารโครงการเงินกู้ และก็ช่วยราชการสำนักพระราชวังค่ะ แล้วก็ถึงย้ายมาที่โครงการชลประทานนครพนม ความรู้สึกต่อองค์กรที่ดิฉันรับราชการมาคือที่โครงการชลประทานนครพนมนี่อบอุ่นที่สุดค่ะ ท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทาน ท่านหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม ท่านหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำทุกท่าน เป็นเจ้านายที่เมตตาและใจดีมากๆค่ะ เพื่อนร่วมงานทุกๆท่านก็น่ารักมาก พวกเราจะรักและก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะในองค์กรของเราค่ะ ดิฉันณเวลานี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนม และหัวหน้างานทุกๆท่านรวมถึงท่าน หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำที่เมตตาดูแลดิฉันอย่างดี ไม่ว่าจะสุขทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วย ทุกๆท่านก็มีความเมตตาดิฉันเป็นอย่างดีค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณน้องๆทุกท่าน ซึ่งส่วนมากจะเรียกเป็นลูกทั้งนั้นนะคะ เนื่องด้วยลูกๆทุกคนก็เคยช่วยเหลือกันมา ไม่ว่าดิฉันจะทำอะไรที่ผิดพลาด ขัดข้องหมองใจก็ขอโทษลูกๆทุกคนมาณที่นี้ด้วย ถ้าเจอกันเมื่อเกษียณไปแล้วเจอกัน ก็ขอให้มาทักทายกันเหมือนเดิม ไม่ว่ามีอะไรก็เรียกใช้แม่คนนี้ได้ค่ะ
สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็น
สวัสดีครับผมรณฤทธิ์อินเตอร์มานะครับก็มีความรู้สึกยินดีนะครับที่ท่านผู้เกษียณทั้ง3ท่านครับซึ่งผมก็ได้รับทราบมาว่าแต่ละท่านก็คือได้สัมผัสการทำงานร่วมกันครับอย่างท่านแรกนะครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมนะครับคือนายสัมพันธ์ เดือนศิริรัตน์ท่านได้มาดำรงตำแหน่ง ก็ประมาณ 8-9 เดือนนะครับก็มีโอกาสได้สัมผัสท่านในด้านการทำงานก็คือท่านให้เกียรติทุกคนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายหรือจะเป็นประจำชั่วคราวพนักงานราชการก็คือเป็นพี่ที่ดีเป็นลูกพี่ที่ดีนะครับแล้วก็อยู่กับท่านแล้วมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้ความสามารถยังไม่เท่าท่านเลยก็คือต้องศึกษาจากท่านนะครับก็ได้เรียนรู้จากท่านมาตลอดเพราะว่าท่านประสบการณ์ท่านสูงครับก็เป็นรุ่นพี่ของผมด้วยส่วนอีก2ท่านนะครับจะเป็นพี่ตีนะครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่ฝ่ายส่งน้ำที่3นะครับที่ท่าอุเทนก็เคยร่วมงานกันตั้งแต่แรกที่ย้ายมาเป็นสบ3ที่ท่าอุเทนนะครับก็ได้รับความรู้แล้วก็ ช่วยกันทำงานมาตลอดประมาณ2ปีครับที่อยู่ด้วยกันก็มีความรู้สึกว่าท่านมีความสามารถพอสมควรนะครับแล้วก็กว้างขวางนะครับพี่ตีนี่เป็นคนกว้างขวางแล้วก็แนะนำหลายๆอย่างแล้วก็อีกท่านหนึ่งพี่เจี๊ยบนะครับของฝ่ายจัดสรรน้ำนะครับท่านก็มีความสนิทสนมอยู่บ้างตามสมควรก็คือเกี่ยวกับเรื่องพระนะครับท่านจะแนะนำไปทางศาสนามากกว่านะครับก็ได้คุยกันบ้างอะไรบ้างก็ความรู้สึกว่าสบายใจนะครับต้องขอกราบขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับที่ได้ร่วมงานของโครงการนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพี่ใหญ่เราหัวหน้าโครงการชลประทานนครพนมก็จะได้เกษียณแล้วแต่ผมมีความรู้สึกว่าท่านยังอยู่กับเราตลอดเวลานะครับอีก2ท่านนะครับก็คือท่านก็มีบ้านอยู่แถวนี้นะครับก็คือคงไม่ห่างหายกันไปนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยที่ปกปักคุ้มครองทุกท่านนะครับแล้วก็เทพยดาฟ้าดินเทพเซียนทั้งหลายที่ปกปักคุ้มครองท่านนะครับขอให้ดลบันดาลให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงกราบขอบพระคุณครับผม
สวัสดีครับ ผมนายปฏิพัฒน์ติวศักดิ์นะครับถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนของพี่น้องฝ่ายวิศวกรรมนะครับโครงการชลประทานนครพนม ก็ด้วยเนื่องในวาระเกษียณอายุราชการของท่านผอ.สัมพันธ์เดือนศิริรัตน์นะครับ แล้วก็ ผู้เกษียณอายุทุกท่านนะครับ ด้วยวาระโอกาสนี้ทางเราก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผอ.สัมพันธ์เดือนศิริรัตน์แล้วก็ท่านผู้เกษียณขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งดีๆหลังจากนี้นะครับ มีความสุขแข็งแรงแล้วก็คิดถึงพวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์แสงสว่าง ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน โครงการชลประทานนครพนม เนื่องในโอกาสที่ในปีนี้ ท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมนายสัมพันธ์เดือนศิริรัตน์ ครบเกษียณอายุราชการ พวกเราจึงได้มาจัดทำคลิป เพื่อแสดงมุทิตาจิตให้กับนาย นายย้ายมาปฏิบัติงานที่โครงการชลประทานนครพนมก็คือเมื่อปลายปีที่แล้ว 2561 นับถึงสิ้นเดือนนี้ที่จะถึงก็ยังไม่ครบ1 ปีเต็มดีนะแต่เท่าที่ สัมผัสกับนาย นายเป็นคนที่ใจดี มีเมตตาแล้วก็ให้ความเป็นกันเองกับเจ้าที่ ทุกคน ในโอกาสที่นายจะเกษียณอายุราชการใน 30 กันยายนที่จะถึงนี้ พวกเรานะครับ แม้ว่านายจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว พวกเราก็จะยัง รักและคิดถึงนายเสมอ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยองค์พระธาตุพนม ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่นายเคารพนับถือได้โปรดปกปักรักษานายและครอบครัวให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับผม
ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่า
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไง
ครับสวัสดีครับฝ่ายช่างกลนะครับโครงการชลประทานนครพนมในวันนี้ในความรู้สึกจริงๆแล้วนี่สำหรับผู้ที่เกษียณเราก็มีความคิดถึงสำหรับปีนี้ของเรามีผู้บังคับบัญชาที่เป็นผอ.เราเกษียณคือในความรู้สึกแล้วก็คิดถึงอยู่แล้วแหละแต่เป็นวาระที่เราต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดเขาจำเป็นต้องไปหรือไงก็ต้องว่ากันนะครับแต่ในความรู้สึกแล้วพวกเราก็ไม่อยากให้ท่านไปหรอกเพราะว่าเราเคยอยู่ร่วมกันจะบอกว่าเราเป็นห่วงท้ายสุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยของนครพนมโดยเฉพาะพระธาตุพนมที่ท่านดูแลนะครับเพราะฉะนั้นในความรู้สึกแล้วก็อยากให้ท่านไม่ต้องเป็นห่วงท้ายสุดนี้ขอให้ท่านเดินทางได้ปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่1นะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกษียณในปีนี้นะครับ ทั้งพี่ตีพี่เจี๊ยบและท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมนะครับ ในนามของผู้ใต้บังคับบัญชา ขอขอบคุณนะครับสำหรับการที่ ได้แนะนำในเรื่องต่างๆในการทำงานนะครับ ขอให้ชีวิต หลังเกษียณนี้นะครับ มีแต่ความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ มีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ พบเจอแต่สิ่งที่ดี มีความสุขทั้งกายและใจครับ สุขสันต์วันเกษียณ
ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่2โครงการชลประทานนครพนมนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้เกษียณนะครับทั้ง3ท่านครับ ก็มีทั้งท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมครับนายสัมพันธ์เดินศิริรัตน์นะครับแล้วก็จะมี พี่ตีและก็พี่เจี๊ยบนะครับที่เป็นผู้เกษียณอายุราชการ ใน 30 กันยายน 2568 นี้นะครับ กับผมครับนายอนันต์สิริหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่2โครงการชลประทานนครพนมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่2ทุกๆคนนะครับ ขอนะครับมุทิตาจิตครับขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณใน ผลงานครับแล้วก็ ในเรื่องของกำลังใจในการทำงานนะครับจากท่านผอ.ที่ได้รับการสนับสนุนให้ทางผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนำโดยผมและก็ทีมงานนะครับ ในร่วมกันทำงานนะครับภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการโครงการแล้วก็ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ของทางพี่ๆนะครับพี่ตีแล้วก็พี่เจี๊ยบนะครับที่ได้ฝากผลงานตลอดอายุราชการของท่านนะครับ พอหลังจากนี้แล้วครับก็ ขอแสดงความยินดีนะครับที่ท่านจะได้ มีอิสระในเรื่องของการได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับทางฝ่ายส่งน้ำและมุ่งศาที่2นะครับก็จะได้ขออาราธนานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกนะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ บารมีขององค์พระธาตุพนมนะครับ พระธาตุมารุขานครครับ พญาศรีสัตนคราชนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับที่ท่านได้เคารพบูชานะครับขอดลบันดาลให้ท่านผู้เกษียณอายุราชการทั้งสามท่านครับมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับในชีวิตนะครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับ ลูกๆหลานๆครับในครอบครัวนะครับ แล้วก็ โชคดีมีชัยในเรื่องของการเดินทางครับ สบ แต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ พวกเรานะครับก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ให้สุขสันต์วันเกษียณเวียนมาครบ ให้ประสบพบผลคนสรรเสริญ ในบั้นปลายชีวิตคิดดำเนิน จงหมั่นเดินเข้าวัดหัดทำใจ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลาน เป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านดังขานไข เป็นที่รักศรัทธาคนทั่วไป หมดทุกโศกโรคภัยไปชั่วกาล สุขสันต์วันเกษียณครับ
ผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ
เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการ ฝ่ายส่งน้ำและรักษาที่ 4 ขอขอบพระคุณนายสำหรับการเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน นายเป็นทั้งผู้บังคับบัญชา และเป็นทั้งครูอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาในการทำงาน ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของนายเต็มไปด้วยความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีสุขภาพแข็งแรง และได้ใช้เวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 4 รักและเคารพนายตลอดไปครับ รักครับ
ก็ได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย